เอาละกลับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NPFj Channel อีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาพร้อมกับคอนเทนต์ที่มีสาระอีกแล้วนั่นก็คือ ทีมคอมโบไร้ cooldown นะครับ ทีมนี้ถือเป็นทีมที่รีด damage ใน PVE ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมคิดว่านะ อ่าคอมโบนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดู monster แต่ละตัวที่เราต้องใช้งานก่อนนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวแรก ที่จำเป็นสำหรับทีมนี้นะครับก็คือ แวมไพร์ไฟ นะครับ แวมไพร์ไฟจะมีหน้าที่ในการ buff ทำให้การใช้ mana ของตัวละครหลักของเราเนี่ย ลดน้อยลง นะครับจาก ulti ของแวมไพร์ไฟนั่นเอง และตัวที่สองที่สำคัญนะครับเดินออกมาข้างหน้าพอดีเลย น้องเทียน่านะครับ หรือก็คือเราเรียกว่าโพล่าลมนะครับแต่สำหรับ ไอ ดี ใครที่โชคดีหรือซื้อมามีโพล่าแสงก็ ใช้โพล่าแสงดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีโพล่าแสงเราใช้โพล่าลมแทนได้นะครับโพล่าลมเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเพิ่มเกรด ultimate ครับ อืม และตัวสุดท้ายนะครับไม่ใช่พัดไฟนะแต่ว่า เป็นตัว damage อะไรก็ได้ครับ ตัว damage ที่เราจะเอามา รีด damage ให้กับทีมเรานั่นเองอ่าซึ่ง ซึ่งทีมผมเนี่ยผมก็เลือกเจ้าน้องพัดไฟเนี่ยในการมาทำ damage นะครับ เพราะว่าตัวพัดไฟเนี่ย มี skill สองอ่าที่เป็นทำ damage มีเกราะแตก แล้วก็ skill หนึ่ง skill หนึ่งของพัดไฟก็มี heal แล้วก็มี buff ดาบ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างครบ ในตัวของมันเอง อ่า เนื่องจากว่าทีมเนี้ยเราต้องมีแวมไพร์ไฟแน่ๆ แล้วก็ต้องมีโพล่าแน่ๆ ถูกไหมครับ ดังนั้น เราก็จะเหลือแค่สล็อตเดียว ซึ่ง ถ้าเราไม่มีตัว heal เข้ามาเลยเนี่ยทีมเราก็จะขาดตัว heal ยกเว้นว่า ยกเว้นว่าเพื่อนเรามีตัว heal มีตัวโล่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเราอยากจะปกป้องตัวเองด้วยอะไรเงี้ย มันก็ควรจะมี ตัวที่ heal ไปด้วยได้นะครับ เข้ามาอยู่ในทีม อ่ะอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงเลือกพัดไฟเข้ามาเป็นตัว damage นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูคอมโบกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ อืมสมมติว่าเจ้านี่เป็นบอส เป็นเมทัสก็ได้นะครับ ตอนเราเจอหน้ามันเนี่ย เกจ ulti เราจะยังไม่เต็มเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่นเล่นเล่นคอมโบให้ดูก่อนว่า ทำยังไงนะครับ เล่าให้ฟังก่อน ตัวแรกที่เราจะต้องเอามา soul link นะครับ ก็คือโพล่าลม อ่า เรากด ulti เอาไม่ใช่ครับ เรากด skill สองของโพล่าลมให้เกจ ulti ของเราเต็มก่อนแบบนี้ เราก็สแปมไปเรื่อยๆ ต้องประมาณสี่ สี่รอบนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เกจ ulti แล้วเต็มแล้วเราทำไงต่อ เราสลับมาที่แวมไพร์ไฟครับ ปั๊บ แล้วก็ กด ulti ของเราในขณะที่แวมไพร์ไฟยังอยู่ อ่ากด ulti ครับ อ่าเราจะเห็นได้ว่า mana skill เราลดลงเหลือหนึ่งแล้วถูกไหมเราสามารถ spam skill ได้แล้วนะครับ จังหวะนี้เราอย่าเพิ่งไปที่ตัว damage ครับ เรากลับมาที่โพล่าลมก่อน แล้ว spam skill สองอีกรอบหนึ่ง เพื่อเก็บเกจ ulti ก่อนครับ ให้ ulti เราใกล้เต็ม จากนั้นเราค่อยสลับมาที่ตัว damage ประมาณนี้ แล้วเราก็จะรีด damage ไปเรื่อยๆ จนกว่า ulti ของแวมไพร์ไฟหมด อพอ ulti ของแวมไพร์ไฟหมด เราก็สลับมาที่แวมไพร์ไฟอีกรอบหนึ่ง แล้วทำแล้วก็กด ulti นะครับ เนี่ยแบบนี้เราก็จะได้ combo วนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มี cooldown เลย อ่าโอเค ตอนนี้เราอยู่แบบเหมือนเพิ่งเพิ่งมาเจอบอสเลยนะครับ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้มีการสะสมเกจอะไรเลยอ่ะ เริ่มมาปุ๊บผมเอาโพลาลมไปใส่ skill สองก่อนสแปมไป ปุ๊บ ระหว่างนี้เราก็ตีไปด้วยได้นะครับ ตีไปด้วยได้ อืมเรา spam skill สองไปก่อนนะครับ ระหว่างนี้ตัวหลักเราก็กด skill ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อโจมตีไปเรื่อยๆได้ อ่ะพอเกจ ulti เต็มแล้วปรับกลับมาเป็นแวมไพร์ไฟแล้วกด ulti อ่ะเราสลับไปที่โพล่าลมแล้วกด skill สอง เพื่อเก็บเกจ ulti รอบหนึ่ง แบบนี้นะครับอ่าเราสลับกันที่ตัว damage เราแล้วกดยัด skill รัวๆประมาณนี้ อ่า อ่าตัวนี้คราวนี้ตัว damage ของเราก็จะ spam skill ได้รัวๆโดยที่ไม่มี cooldown นะครับ อ่าเป็นแบบประมาณนี้อ่า พอ mana ใช้พอ mana มัน เริ่มมาใช้เป็นสองหรือสามแล้วเนี่ย เราก็สลับกลับมาที่แวมไพร์ไฟแล้ว ulti รอบหนึ่ง อ่าเรากลับไปที่โพล่าลมแล้วปั๊ม ulti รอบ โอเค ulti ใกล้เต็มกลับมาที่ตัว damage แล้วยัดระยะ skill รัวๆแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่คือ combo รอบสองของผมแล้วนะ อ่าสับที่แวมไพร์ไฟแล้วกด ulti โอเค เราไปที่โพล่าลมแล้ว spam skill สองเก็บ ulti อ่าแล้วมาที่ตัว damage กด skill อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น loop combo ที่เรียกได้ว่าไม่จำกัดนะครับ เมื่อกี้ผมวนไปประมาณ สาม รอบได้นะครับ ก็ไอเดียประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะไปใช้กัน ซึ่งไอตัว damage เนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำตอนนี้ก็คงไม่พ้นตัวแวมไพร์ลมเนาะ ตัวแวมลมตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่รีด damage ได้ดีสุดแล้วนะแต่ข้อเสียก็คือถ้าเราเอาแวมไพร์ลมเข้ามาเนี่ย เราจะไม่มีตัวไม่มีตัว heal นะครับเผื่อแบบฉุกเฉินฉุกเฉินแบบป้องกันตัวเองไม่ทันอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องเอาตัว heal เข้ามาอ่าแต่ถ้าเรามีเพื่อนที่เราไว้ใจได้อยู่แล้วเนี่ย ก็ก็ตัดทิ้งไปเลย เราก็ยัด damage แบบ pure ๆไปเลยนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปของจริงที่ผมเอาไปลงตัวเมทัสนะครับว่าใช้ยังไงนะครับเอาไปดูกันเลย
Unable to use. Not enough summoner mana. Unable to use. Unable to use. Unable to use. Not enough summoner mana. Unable to use.